สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอันมาพร้อมกับวิธีการตั้งช่องนะคะ เจ้าตัว HYTERA tf สี่หนึ่งแปด ตัวนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีการตั้งค่าให้ใช้งานได้นะคะ ง่ายๆมากนะคะ ติดตามเลย ค่ะสำหรับวิธีการตั้งช่องนะคะของ HYTERA tf สี่หนึ่งแปด นะคะ ลูกค้าง่ายมากนะคะ ลูกค้าหน้าจอจะโชว์เป็นช่อง ศูนย์หนึ่ง นะคะ เวลาเราจะเปลี่ยนเนี่ยเรากดเมนูหนึ่งครั้ง ให้ช่องตรงนี้กระพริบนะคะ แล้วก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะคะ ลูกค้า แปดสิบ ช่องนะ เดี๋ยวอาจจะสมมุติว่าอันใช้อยู่ที่ช่องที่ สิบห้า นะคะ จากนั้นกดปุ่มนะคะ พี ดี ที หนึ่งครั้งนะคะ เพื่อ ให้เราอยู่ช่องที่ช่อง สิบห้า นะคะ หรือว่าตกลงว่าเอาช่อง สิบห้า นะคะ ลูกค้าการตั้งช่องง่ายมากเลยใช่ไหมคะ แล้วก็ไปตั้งช่องให้ตรงกับอีกเครื่องก็สามารถสื่อสารกันได้เลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวิธีการตั้งช่องตั้งความถี่ของเจ้าตัว ที เอฟ สี่หนึ่งแปด นะคะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ไม่ว่าใครก็สามารถใช้งานได้นะคะ ตัวนี้พอยกเว้นใบอนุญาตแล้วก็วิธีการใช้งานง่ายมากนะคะสำหรับใครนะคะที่ต้องการให้เราทำเป็นการใช้งานลักษณะไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ แสดงความคิดเห็นกันได้นะคะ อย่าลืมติดตาม อี พี ต่อไปนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะของเพจ Richwave ด้วยนะคะ วันนี้อนันต์ไปก่อนนะคะ เจอกัน อี พี หน้า บ๊ายบาย